แต่งตัวจะไปบ้าน
แต่งตัวจะกลับบ้านแล้วอ๋อ มาไม่ค่อยเจอเลยคนรูปหล่อ จุงกาสวัสดีครับลุงไม้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้กำลังจะขายลอตเตอรี่ที่กระท่อมละสังขาร
ครับกำลังจะเกือบจะกลับบ้านแล้ว
เกือบจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้เจอ
ครับหาตัวไม่ค่อยเจอนะครับพอดี มาช้าลุงไม้กลับก่อน งวดนี้ฝันหรือยัง
ฝันแล้วครับฝันแล้ว
ฝันว่าจะไงนะ
ฝันเห็นคุณแม่หรือฝันเห็นแม่คือ
ฝัน
เหมือนครั้งก่อนนู่นนะ
เห็นแม่
ครับฝันเห็นแม่เขาปาดแขนแม่
ไหน
เขาปาดแขนแกไม่มีเลือดแม่แกนั่ง ฝันเห็นแกทีไรเห็นมีเก้าทุกทีเลย
ฝันเกทีไรมีเก้าทุกทีเลย
ครับ เพราะว่าฝัน
อ๋อ
เพิ่งฝันเห็นข้ามงวดตอนงวดที่แล้วไม่ได้ฝันเห็นแกงวดก่อนฝันเห็น จะออก89งวดฝันเห็นแกนะเห็นออก89งวดนี้ฝันเห็นแกอีก
จะออก89อีบอล่ะ
ไม่ ปาดแขน
ปาดแค้นด้วย
น่าจะเป็นถ้าไม่95ก็91เนี่ย
ทำไม อ๋อ
ฝันเห็นแก เห็นเก้าตลอดเลย
คือจับความฝันไว้
ครับ
ตลอดแบบนี้เลย
ครับผม
อ๋อ
ถ้าฝันเห็นแกก็จะเห็นเก้าทุกทีเลย
ครับนี่ก็
ครับ
ลุงไม้ปกติฝันแม่นเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ได้มาเจอพอดีครับเพื่อเป็นแนวทาง FC ตอนนั้น3ตัวตรงๆเลยบนกระท่อม นะครับ ตอนนั้น3ตัวเลยที่เขียนให้บนกระท่อมนะตอนอะไรนะ30บ่
อะไรนะเก้าเก้าอะไรนะตอนนั้นลืมไปแล้ว
ลืมแล้วครับอ่ะไม่เป็นไรเอางวดนี้แหละ
ครับ
ทางงวดนี้จะเป็นตัวไหนลุงไม้อ่ะ
วันนี้ผมก็ชอบไปที่19กับ95
ชอบไป1995
ครับ
มีปากกาเขียนไหม เดี๋ยว สมุดมีไหมโน่นนี่
ขอสีแดงเลยนะ
อ่ะสมุดลุงไม้เลยก็ได้อ่ะ จ้ะ
ผมเดี๋ยวผมเขียนให้
ตัวใหญ่ๆเลยก็ได้ลุงไม้ <coughs> ให้ FC ส่องแบบจะบ้า ชัดๆหน่อย
เดี๋ยวเอาชัดๆเลยนะ
เอาตัวใหญ่ๆเลยก็ได้ ปากกาใหญ่มีไหมไม่มี
ไม่มีปากกาใหญ่นะ
เดี๋ยวพอดูหน่อยของผมมีหรือเปล่าเนาะพอดี
ปากกาใหญ่ไม่ได้ติดเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะหายเลยลุงไม้ไม่เห็น
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้
ครับไม่รู้ไปลนตรงไหนหรอก
ผมชอบ9 19กับ95
19กับ95 1995
ครับ
คือแม่นี่ยังอยู่ไหมหรือเสียไปแล้ว
แม่เสียครับแม่เสียไปแล้ว
อ๋อ
แม่เสียแต่ฝันเห็นแกทีไรมีเก้าทุกทีเลย
มีเก้าทุกทีแต่ศูนย์ไม่มาบ่
นี่แหละ ไอ้ศูนย์นี่แหละสำคัญ
อ๋อพอแกเสียไปแล้วเนาะ
ก็ ลองพิจารณาดูผมยังตีไม่ค่อยออกเท่าไหร่ฝันเห็น แก งวดก่อนนู้นฝันเห็นแกนั่งอย่างเงี้ย แกนั่งกินข้าวแล้วก็เช็ดปากนี้ปากก็แปดนะเนาะ
ครับปากก็เป็ด
ปากก็เช็ดปากอย่างนี้นะ89แม่นจังเลยว่าฝันเห็นแก
นั่งลูบปากด้วย
ครับงวดที่แล้วนะงวดก่อนนู้นนะงวดที่ออก 89แต่งวดนี้ฝันเห็นแกเขา
หมดที่แล้ว ครับ
แกโดนปาดแขน
แกปาดเองบ่
ไม่รู้ใครปาดแกตรงนี้แกก็ไม่เจ็บนะแกนั่งเฉย แกปาดก็แปดบ่ปาดจริง
ปาดกระเป็ดบ่
มันจะ89อีกเหรอ
โอ้โห89อีก
ตีไม่ค่อยออกแต่ว่าผมก็ชอบ91นะ19ครับ
FC ลองตีดูเนาะ
ครับลองพิจารณาดู
อ่ะ ครับอ้าวลุงไม้โชว์เลขหน่อยนะครับ เลขที่เขียนไม่ค่อย
นี่ ครับ
FC แคปหน้าจอนะครับอาจจะไม่ชัดอะไรด้วย มีสองกล้อง
ครับ คือถ้าจะเป็น3ตัวก็0019เลยก็ได้091 019ครับ
ครับ ให้ดูแต่ละกล้องให้ชัดๆ
ถ้าติดศูนย์ถ้าติดศูนย์นะฝันเห็นแกตาย
ครับ มันมีกล้องหลายตัวอาจจะถ่ายไม่ค่อยตรงอ่ะ ขยับทีละกล้องกันอ่านี่ครับ ชัดเจนนะครับอ่ะ
วันงวดนี้มาให้9เลย
ให้9เลยนะครับ19กับ95
ครับ
95นี่มายังไง
95ก็คือแขนนะปาดแขนเหมือน 5ออก5ไง
โอเค โอ้
5ก็เหมือนปาดแล้ว5มันตีจะถูกไหม
แล้วแต่ FC เราช่วยตีลุงหมายดิ
ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยว่าปกติถ้า9มันเป็นหลักอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะ
ครับ มันแล้วแต่เนาะ
ครับ
บางคนก็ตีไม่เหมือนกันกับลุงหมายลุงหมาย แต่ฝันแม่นนะลุงหมายถ้าตีถูก ครับ95กับ
19
19
ครับ
แค่นี้ผมชอบ
ครับชอบแค่นี้เลย
ถ้า3ตัวก็น่าจะเป็น
0
0นำหน้าทุกตัวเลย
ครับ 019อะไรอย่างนี้
กับ 095เนาะ
ครับ
เพราะว่า
095ต้องเอา0ไปด้วยก็ได้
ครับเพราะแม่คือท่านเสียแล้วเนาะ
ครับก็คือ 0
ก็จะติ ก็เป็น0ได้ นะครับลุงหมายนะครับคนขายลอตเตอรี่อยู่กับธรรมราชสังขารหลวงปู่สวงช่วงนี้หลวงปู่ไม่ค่อยให้บอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา
มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆผมมาตลอดเลยผมฝันอยู่นะแต่งวดที่แล้วมันดูมันไม่เข้ามันไม่เข้ามันไป อยู่ มันไม่เข้าเลยงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วไม่เข้าใช่ไหมอ๋อ
ครับงวดที่แล้วไม่เข้า งวดนี้แหละน่าจะเข้า
ครับหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า เข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าเนาะลุงหมายนะ
ครับก็คือตรงไปตรงมาไงคือต้องเห็น ก็บอกว่าเห็นฝันก็คือว่าฝัน
อันนี้ฝันแล้วก็เลยบอกให้ถ่ายเนาะฝันแล้ว
ครับให้ถ่าย ดูน่าจะเข้านะงวดนี้
ครับ ถ้าใครเห็นแผงลอตเตอรี่ลุงหมายเดินขายรถแล้วตามบ้านก็ซื้อเอาเด้อนะ FC นะครับ ก็ขาย
ผมเก็บไว้แล้ว19ครับ
ฮะเก็บไปแล้วเอามาโชว์หน่อยสิ เก็บไปแล้วอู้ FC
นี่ 19
เนี่ย 19เนี่ยอันนี้หลักฐานเลยครับเนี่ย
ผมเก็บ
บอแมนว่าบอกเลขแล้วเจ้าของไม่เอาไม่ใช่เด้อซื้อไว้ด้วย
จะเอาไว้ด้วย
ครับ ถ้า FC ผิดลุงหมายก็ผิดคือกัน
ครับถ้า FC ผิดก็ผิดเหมือนกัน
ถ้า FC ถูกแสดงว่าลุงหมายก็ถูก
ครับถ้าชอบก็ลองดูถ้าใส่ลงไปถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก็ไม่เป็นไร
แต่ในแผงลุงหมายยิบไปแล้วนะครับ
หยิบไปแล้วครับ
เลขชอบนะครับนี่
95เขาซื้อไปก่อนนะผมไม่ได้
ไหน
ผมยังไปหาเอา95อยู่ผมจะไปหา
ไปซื้อแผงคนอื่น
ครับ
แผงเจ้าของเอาไปก่อนแล้ว
ครับนี่แผงเจ้าของไม่แผงเจ้าของโดนเขาเอาไปก่อนให้แฟนมาขายก็เอาไปก่อนแล้ว
อ๋อก็เลยได้แต่19
ครับฝันที่หลังไงฝันที่หลังเอามาขายก่อนเขาเอาไปก่อน
อ๋อ
ก็เลยได้แต่19ไว้
19ไว้
ครับ4 ใบ
4 ใบแล้วครับ
24 ล้าน
24 ล้าน
ครับ
โอ้ถ้าถูกมานี่ก็ถวายหลวงปู่เท่าไหร่กี่ล้านเนี่ย
ถวายหลวงปู่แน่นอนแล้วนี่ทำถนนให้ใหม่เลยคอนกรีตให้ใหม่เลย
คอนกรีตตรงนี้เลยเนาะ
แล้วบูรณาการตรงนี้เยอะแยะเลยขอให้แต่ถูก
ถนนเข้ามานี่ต้องเป็นคอนกรีต
ครับ
นะลุงหมาย สายบุญเลยครับเป็นลุงหมายสายบุญ
สายบุญ ก็อย่าลืมวันที่8นะมาร่วมบุญกับหลวงปู่เด้อวันที่8 กันยายน
วันที่ 8 กันยาบ่
ครับ8 กันยายนใกล้จะถึงแล้วมาร่วม โมทนาบุญทำแจกโรงทาน ผมจะทำโรงทานก๋วยเตี๋ยววันที่8นี่
โอ้8 กันยาวันละสังขารหลวงปู่ใช่ไหม
ครับใกล้จะถึงแล้วยังประมาณเดือนกว่าๆครับ
ใกล้ถึงแล้วพูดแล้วคนลุกเลยเนี่ย เดือนกว่าๆ8 กันยาเป็นวันละสังขารครบรอบละสังขารหลวงปู่กี่ปีนะ
24 ปี
24 ปี
ครับ
อ๋อ
นี่ก็บอกสายบุญทั้งหลายที่เคารพหลวงปู่ และ FC ของขุมทรัพย์ก็มาร่วมบุญด้วยก็ได้เด้อถ้าศรัทธา
ครับที่นี่ก็จะมีงานอีก
ครับมีงานคือสวดมนต์ไหว้พระก็ทำโรงทาน
ครับเพราะว่าเป็นสถานที่หลวงปู่ละสังขารที่นี่
ครับผม
ก็ครบรอบวันละสังขาร
ครับ
ก็ถ้าใครมาที่นี่ ได้บุญเยอะเพราะว่าที่นี่เป็นที่ละสังขารหลวงปู่ด้วยเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ใครจะร่วมถวายโรงทานก็ มาหาลุงหมายก็ได้ฝากมาหาลุงหมายก็ได้ได้ทำก๋วยเตี๋ยว
ครับ ทำก๋วยเตี๋ยวโรงทาน
ครับ ครับ
นะครับใครจะเป็นเจ้าภาพโรงทานแล้วก็ใครจะเป็นเจ้าภาพถวายพระก็มานะครับจะเป็นมนต์พระมาเดี๋ยว
ครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นถวายทานถวายซองก็ได้
ครับ หรือเอาประสงค์มาถวายเองก็ได้นะครับพระไม่รู้กี่รูปนะไม่เกิน9
ครับแล้วก็
รูปหรือมั้ง
ถ้าว่างก็มาร่วมก็ได้
ครับมาร่วมบุญได้นะครับวันที่8
วันที่ 8
กันยายน
ครับ
นะ
ก็เหลืออีกคงก็เดือนกว่า
ครบ เดือนกว่า นะครับเดือนกว่าก็
ครับ
อันนี้มารวมได้ FC นะลุงหมายก็อยู่ที่นี่ก็ ลุงหมายก็ทำโรงทานทุกปีในที่เห็นเนาะ
หลายปีแล้วครับมาอยู่ตั้งแต่ปี58 59
ครับแล้วก็จะมีการถวายทำโรงทานตลอด
ครับต้องทำโรงทานทุกปีเลย
ครับแล้วภาคใต้เห็นมาเนาะภาคใต้
ภาคใต้ภาค
เห็นมาเยอะนะ
โอ้นู่นแถวเชียงใหม่มาหมด
ครับ โอ
ประเทศกัมพูชาก็มีเยอะ
ก็มาเยอะนะครับเชิญชวนเนาะแม่บองปนทางสรกแม่นะครับ
ครับ
วันที่8 กันยานะครับ
ครับ
มาเด้อครับมา
มาร่วมบุญด้วยกัน
ร่วมบุญวันละสังขารหลวงปู่
ครับ
วันที่8 กันยาอ้าวลุงหมายโชว์เลข สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะลำลากันไปนะครับ FC นะครับ
อ้าว 19
หยิบลอตเตอรี่มาโชว์เดี๋ยวหายเด้อ
เอาไปไว้ไหนละ19
19อันนี้ก็ได้19 ลอตเตอรี่นะ
นี่ 19
แต่เลขลุงหมายอะไรบ้าง19กับ95
95ครับ
19 95 FC เด้อนะครับ
ครับ
ในกระดาษที่เขียนเมื่อกี้นี่อยู่ไหนขอดูหน่อย โอ้ย ปิดไว้แล้วมั้งหายแล้วมั้งโอ้ย
<laughs> ปิดไว้แล้วหายแล้วมั้งหายแล้วนี่ปิดไปแล้ว
หายแล้วไม่รู้ไว้ตรงไหนนะครับ
หายแล้วนี่ไปไว้ตรงไหนไม่รู้
แต่จำได้อยู่นะ95โอ้อยู่ในถุงกางเกงอ่ะ
นี่ มี เอาหยิบเอาไปไว้นี่19กับ95
1995 FC แคปขยายแคปหน้าจอ1995ไกลขันแล้ว
ครับ สองตัวครับไม่เยอะเลยสองตัว
ไม่เยอะนะครับเลขมีแค่นี้เองครับไม่เยอะ
ครับ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่2 ใบก็ไม่กี่ตังค์นะครับลองดูนะครับเนาะ
เพื่อ
เผื่อมีดวงด้วยกันเนาะ
ครับ
สุดท้ายนี้ขอบคุณลุงหมายมีอะไรจะฝาก FC ให้ลุงหมายครับ
ครับก็ขอขอบคุณทาง FC ของขุมทรัพย์พญานาคและก็ขอบคุณ ท่านผู้ติดตามสายบุญที่ติดตาม
สายบุญ
ทางของขุมทรัพย์พญานาคก็ ถ้ามันถูกก็
อย่าลืม
ใส่
ทำบุญบ้าง
ทำบุญบ้างก็ดี
ครับโอเคมาทำบุญ
ถ้าถูกก็งวดนี้ก็ขอให้มาร่วมบุญด้วยกันเด้อ
ครับสาธุขอบคุณลุงหมายมากเด้อจ้าเฮงๆปังๆจ้าสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ